ขุมทรัพย์แซมยุรนันท์รวยเละ ใช้กินแค่หนึ่งในเสี้ยวมรดกร้อยล้าน เป็นนักแสดงหนุ่มที่ยังคงความหล่อเนียบไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีสำหรับแซมยุรนันท์ที่ในเวลานี้แม้จะอายุ ห้าสิบหก ปีแล้ว แต่ยังดูหล่อเหมือนเดิม เรียกว่ากาลเวลาไม่อาจทำร้ายได้เลยจริงๆ เพราะการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เลยทำให้เจ้าตัวยังดูดีอยู่เสมอ ด้วยความที่แซมยุรนันท์หล่อมากสมัยเข้าวงการฮอตมาก แต่ไม่เจ้าชู้รักใครก็รักคนนั้น พอพ่อก่อนมีแม่มีภรรยามาก่อนแล้ว เรามองว่าการมีหลายเมียไม่เห็นเป็นเรื่องดี หล่อขนาดไปคอนเสิร์ต มีคนเคาะห้องขอมีอะไรด้วยตลอด ความรักกับภรรยา รักตั้งแต่วัยเรียน ตอนนี้รวม สามสิบห้า ปีแล้ว ตอนออกจากบ้านไปอยู่บ้านเพื่อนแถวสุขุมวิท ที่วังท่านตาเจอมุกแต่ตอนเริ่มเล่นหนัง ออกเพลงชุดแรกอายุ ยี่สิบเอ็ด แล้ว เจอผู้หญิงคนหนึ่งเชิดใส่เรามาก เพื่อนชงให้ จนต่อสายคุยเป็นแฟนสมัยก่อนลำบากไม่มีมือถือ บทพิสูจน์ความรักต้องใช้ความพยายาม ความรักที่ต้องเป็นความลับ การมีแฟนของพระเอกสมัยก่อนมารู้อีกทีลูกโตแล้ว ถ้ามีต้องออกจากวงการ ขอบคุณคนเป็นแฟนเรา เพราะมันยากมาก เคยขอสื่อใหญ่ๆ อย่าเพิ่งเสนอข่าวว่าเรามีแฟน กลัวผู้หญิงเสียหาย ถ้าแต่งงานเมื่อไหร่จะบอก ซึ่งวันแต่งงานเหมือนสาธารณะ ช่องเจ็ดถ่ายทอดสด คนเพิ่งรู้ก่อนแต่งแป๊บเดียวว่าคบมุก ซึ่งก่อนแต่งเราคบกันมา สิบเอ็ด ปีไม่มีใครรู้ ทางด้านฝ่ายหญิงจากลูกคุณหนู แต่หลังจากแต่งงานไม่มีคนใช้ภรรยาต้องรีดผ้าเอง ไม่ค่อยเรียบแต่ก็รีดเอง เวลาไม่มีคนใช้ก็ทำเองให้สามีให้ลูก ทำให้หมด ภรรยาทำงานการบินไทย เจอผู้คนมากมาย เรามีหูร้อนเหมือนกัน มีคนเอาดอกไม้มาให้นู่นนี่นั่น หูร้อน บางทีก็ไปแสดงตนสักที แต่เพื่อนที่สนามบินรู้หมด พอไม่ได้ปิด หลังแต่งงานรายได้ให้เมียหมด ถึงเวลาภรรยาก็วางเงินไว้ให้ค่าทางด่วน แบงค์พัน ห้าร้อย ร้อย ทีละหมื่นแล้วค่อยเติม เขาดูเรื่องเงินให้ บัตรเครดิต กว่าจะรู้ก็เป็นบัตรเสริมของภรรยาหมดแล้ว บัตรหลักภรรยาดูแล เราไปรูดที่ไหนก็ไปเด้งมือถือภรรยา เขารู้หมด ภรรยาดูแลดียันตัดเล็บเท้าให้ ไปตัดที่อื่นตัดไม่ดีเล็บขบ เขาก็มาตัดให้แช่น้ำตัดเล็บ แต่ก่อนเครียดมาเขาก็นวด แซมพอนวดก็หลับ เขาทำให้เราผ่อนคลายได้ เจ็บไข้ได้ป่วย เช็ดตัวให้ทุกหนึ่งชั่วโมง ตั้งนาฬิกาปลุก ทำแบบนี้กับลูกทุกคน เช้ามานำส้ม สอนไปถึงลูก ถ้าแม่ไม่อยู่ต้องดูแลพ่อ พ่ออยู่บ้านให้เป็นเทวดาเลย พ่อทำงานให้เราเลี้ยงครอบครัว และปัจจุบันยังเป็นเจ้าของกิจการสายสุขภาพที่ดูแลตัวเองดี จนปีนี้ก็อายุ ห้าสิบหก ปีแล้ว ยังหนุ่มไม่เปลี่ยนแปลง แถมยังมีทายาทหล่อสวย ไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่อีกถึงสองคน กับคุณมุกมาริสา คือน้องแมมโบยุรการพมรมนตรี และน้องใหม่ยุราลิสาพมรมนตรี ซึ่งล่าสุดแซมยุรนันท์ได้ออกมาเผยความในใจถึงหนึ่งในกิจการอย่างโรงแรมที่ประเทศเยอรมนี โดยเผยว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยที่ไปทำกิจการต่างประเทศ และได้รับการยอมรับจากเจ้าของประเทศ ให้นำธงชาติไทยมาประดับด้านหน้าโรงแรม ซึ่งเป็นบ้านเลขที่หนึ่งของเมือง พนักงานยอมแสดงความเคารพลูกค้าด้วยการไหว้แบบไทยๆอย่างสวยงาม พร้อมกล่าวสวัสดีครับ และขอบคุณค่ะ รวมทั้งอาหารไทยและบริการแบบไทยๆ ได้รับการชื่นชมอย่างมาก ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่ก็ไม่ยากเกินไป ภูมิใจที่ได้ทำและทำได้ ภูมิใจในความเป็นไทยครับ ซอฟต์พาวเวอร์